บางครั้งอ่ะผมก็อยากได้ iPhone บางครั้งผมก็อยากได้ Samsung บางครั้งผมก็อยากได้ Huawei บางครั้งผมก็อยากได้ Honor บางที Xiaomi มาใหม่ผมก็ตื้นตันเนอะ บางครั้ง iPhone มาใหม่ผมเป็นป้ายแปะไวนิลที่ทางด่วน Express Highway ผมก็รู้สึก impressive มาก Yeah, that's right. แล้วบางครั้งผมก็อยากได้Samsung S24 Ultra 5G เพราะว่า ใน TikTok เห็นแล้วมันเซียนจัดอยากเซียนสักเซียน Samsung S24 Ultra 5G ตอนนี้ลงเหลือ 30,990 ฉันก็เซียน แต่บางครั้ง Xiaomi ก็น่าสนใจ เห็นกล้อง Xiaomi เห็นกล้อง Xiaomi กล้องใหญ่มาก กล้องใหญ่แบบเป็นวงกลมอันใหญ่เขียวเห็นว่า หัวเว่ยก็น่าสนใจใน Shopee โอ้ยอยากได้ไปหมดเลย ผมอยากได้ไปหมดเลยครับ